สวัสดีค่ะ นุกกี้ค่ะจาก RE/MAX Property Pro นะคะ วันนี้ได้มาทำงานที่ออฟฟิศนะคะ ก็คือณตอนนี้คือเรามีโปรโมชั่นใหม่ค่ะของโครงการใหม่นะคะ เป็น New Project นะคะ โครงการนี้นะคะชื่อ Marina Golden Bay นั่นเองนะคะ ตั้งอยู่ตรงที่โซนของ Thepprasit นะคะ ณตอนนี้ก็คือเป็น center ของพัทยานะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ไปทางชายหาดได้สะดวกนะคะ ก็ Jomtien Beach นะคะ ใกล้เพียง ห้า นาทีนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์รวมของ Market ด้วยนะคะ โครงการนี้นะคะเป็นมารีนานะคะโครงการนี้มีโปรโมชั่นใหม่ค่ะ ห้องณตอนนี้คือ one bedroom นะคะ ราคาอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลได้ที่นุกกี้นะคะ ศูนย์ แปด หก ห้า หก หก หนึ่ง หก ห้า ห้า นะคะ หรือ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ดับเบิลยู โอ เค ไอ อี ห้าเก้าห้าเก้า ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ